เดี๋ยวเราจะพามาดูนะ ว่าเรายังไม่ได้สำรวจตรงไหน แถวๆตรงนี้หรือเปล่า แต่ไม่ใช่ ตรงนี้ทาง เข้ามาใช่ไหม เรา กดเข้าไปดูในนั้นแล้ว ทางนี้ยังไม่ได้มาดู อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ที่ทางนั้นเหมือนจะมีทางเข้าอยู่ นั่นนะ ดูเหมือนไม่มีอะไรมันอาจจะมีก็ได้ ไม่มีนี่หว่า เฮ้ย ประตูหลอก โย่ ดาบเซเบอร์ อยากได้ดาบ อยากได้สกิลดาบคู่วะ ฉันต้องเป็นคนปฏิกิริยาดีสินะ ถึงจะได้สกิลดาบคู่ เดี๋ยว อันนี้มันทางไหนกันแน่เนี่ย เราเริ่มหนึ่งทางแล้วนะ ทางนี้ปั๊บ เราต้องมาดูทางนี้ ถ้าทางนี้เป็นทางออก แสดงว่านี่เป็นทางเข้ามา ไม่ใช่ อุ้ย อาจจะมีอะไรบอสลับอีกก็ได้ มันจะไม่ไปนั่นมาทางนี้บ้าง ต้องมีอะไรสักอย่าง ไม่งั้นเขาจะทำมาเพื่ออะไรเนี่ย ฮะ ทำมาเพื่อหลอกเหรอ ต้องมีประตูบ้างแล้ว อ๋อ จริงๆด้วย รำคาญตัวผู้นี้ เข้าไม่ได้ มีประตูหลอกจริงๆด้วย เดินมาซิกแซกมาทางนี้แล้ว หลังจากนั้นเราต้องเดินอ้อมทางนี้ เฮ้ย เอ็งโผล่มาจากไหนเนี่ย เนี่ยนะ ผมก็จะเอา อยู่ที่ ดาบเนี่ย โชคนะในการโจมตีขี้นะ เฮ้ยทางนี้มีประตูด้วยเหรอวะเข้าไม่ได้ อะไร อันนี้เรายังไม่ได้มานะ เฮ้ยชนะสูตรศพใหม่ซะ เอาวิ่งหนีไปแล้วหนึ่งตัว NPC วิ่งหนีได้ครับ ทางนี้เราไปว่า ลองมาดูบ้าง เฮ้ยมาแล้วหรือเปล่าวะ เริ่มหลงแล้วเนี่ย เอาเฮ้ยวนกลับมาทางเดิมเฉยเลย เราลืมดูสตามิน่าเลย ทางนี้ ยังไม่ได้มาทางนี้ ทางนี้ ชึบชึบ เริ่มแปลกๆว่ะ เสียดายที่สตามิน่ามีน้อย เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้จริงด้วย ลองไปดูทางนั้นบ้าง เฮ้ยพวกนี้เคยทำอะไรไว้พี่ก่อนก็ตายซะ เป็นเขาวงกตหลอกคนเฉยๆหรือเปล่าวะเนี่ยอุ๊ยวนกลับมาทางเดิมอีกแล้ว จะทางเดิมกี่รอบแล้วน่ะ โอเคเหมือนว่ามันน่าจะไม่มีอะไรละ มาทางนี้มาทางนี้ ใส่กลับมาใส่กลับมา หายแม่งทางเดิมเหรอวะ ไม่ใช่แต่มันมีประตูอยู่4ห้องหรือเปล่าเนี่ย 4 โมง นี่มันก็จะมี ทางนี้มาทางนี้ มีตัวแอบอย่างนั้นเรามาวนกลับมาที่เดิมนี่หว่า มันน่าจะเป็นเขาวงกตหลอกว่า เดินไปทางนี้มันก็จะวนกลับไปที่เดิม ใช่ไหม จริงด้วย สวิส เล่นตั้งนานเพิ่งสังเกตว่ามีไอ้นี้อยู่ด้วย ไปทางมาทางนี้ อ๋อมันก็สุดท้ายห้องก็จะเชื่อมต่อไปอยู่จุดที่ไอ้ตรงห้องนั้นอยู่เหมือนเดิมไป ขอดูนะ เดินมาตรงนี้มันก็จะไปปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บทางนู้นสรุปห้องนี้ไม่มีอะไรนะ ไปดูห้องอื่นกันเถอะ เอาเฮ้ย เดี๋ยว ก่อน มันแปลกๆว่ะ ทำไมได้กลับมาตรงนี้วะ หลงทางจริงนะเนี่ยแม่ง ใช่ไหมโหหลงทาง หลงทางจริงๆนะEXP ประสบการณ์อะไรอยู่2โอ้ยเจอทางแล้ว ได้4 นาทีเหรอเนี่ยโอ้โห มันก็ยังตามเข้ามาถึงในเขาวงกตเลยนะ เฮ้ย แม่งตีไอ้พวกนี้จนเวลขึ้นเลยเหรอวะ อันนี้ก็จะเป็นทางออกอะนะ เป็นทาง เดี๋ยวทางอื่นนะ ถ้าเราเกิดว่าเราไม่วิ่งมาทางนี้ จะไปเจอทาง เราวิ่งไปทางนู้น มันจะเจอ ต้องไปสำรวจ บ้าสำรวจครับ เป็นคนบ้าสำรวจ เฮ้ย ตีพวกนี้แม่งเลเวลขึ้นเฉยเลย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เนี่ย มันก็บอกอยู่นะ สุดท้ายก็จะเดิน วนมาถึง ตรงนี้แล้วจะมีอย่างต่อ มาตรงนี้ปั๊บ เฮ้ย ยังมีทางไปต่อนะ นี่มันก็ยัง เออ นี่ตายไปซะ นี่อยากไปด้วย ไปด้วย ไปด้วย ทางสะดวก โอ้ยมันยังมีทางไปต่ออ่ะ นี่ เริ่มน่าสนใจแล้ว ช่องพวกนี้มันไม่มีของที่ลับเลยอ่ะ ถ้ามีที่ลับก็ ชิบหาย ทางนี้มันแปลกๆว่ะเปลี่ยวๆน่ากลัวยังไงไม่รู้ถ้าเข้าได้นี่ เข้าไม่ได้ เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไร มันเห็นอะไรแวบๆก็ไม่มีอะไรใช่ไหม เฮ้ยนี่ไงนี่ อุ้ย เหมือนมีเส้นอะไรด้วยนะ เส้นอะไรแดงๆโอ้ยห้องลับหรือเปล่า นี่นี่นี่ดูเส้นแดงๆแล้วพื้นมันก็จะดำๆหน่อย ข้างบนมันก็จะ ปกติมันจะโล่งนะอันนี้มันปิดหมดเลยเว้ย ก็รู้ทำไม เว้ยนี่มันเป็นพื้นเว้ย เป็นพื้นเว้ย เว้ยน่าสนใจนะเนี่ย ไหนขอดูทางนี้ดิ เฮ้ยดูดิมันเป็นพื้นแต่ว่ามัน ห้องว่างเปล่าอะ โอ้ น้อยเราก็เจอความลับอยู่นิดนึง หรือว่าเป็นความลับไหมเนี่ย ว่าเนี่ยมันไม่ได้โล่งโจ้งแต่ว่ามันมีห้องว่างอยู่เว้ย แค่เนี้ย เดี๋ยวเราจะใช้ คริสตัลเคลื่อนย้ายไปเลย ย้ายไปจุดแรกอะ จริงไม่ต้องใช้นะ แค่ออกจากเกมแล้วก็เข้ามาใหม่แค่นั้น พระเจ้า อุ้ยมีคนเปิดไมค์ด้วยเราลองเปิดไมค์ไปทักทายคนหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นคนไทยไหมครับหรือเป็นคนอังกฤษ มันต้องพูดว่าอย่างไงนะถามว่าอยู่ประเทศไหน You are come from Hello สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคไม่มีใครคุยด้วย เราก็จะไปหาคนอื่นคุยด้วยละกัน ก่อนที่จะปิดคลิปเราก็ไปสำรวจอุ้ยเหลือ46วิเอง ปิดคลิปอยู่ตรงเฮ้ย ร้านดาบ มีคนอยู่ เฮ้ยมีคลิป เฮ้ย พี่นักดาบผ่านทาง สวัสดีครับผม เขาได้เปิดไหม 1 2สวัสดีครับ พี่ ฮัลโหลฮัลโหล นี่มันจะเป็นที่ตี เหล็ก ถ้าทำเสียงมันก็จะเป็นแบบนี้นะจะทำให้ดู โอ้ยมีเหล็กแล้ว ไข่เจียวคืออะไรอ่ะ สวัสดีครับพี่ผมอยากรู้ว่าพี่เอาผ้าคลุมคิริโตะมาจากไหน อยากได้ดาบคู่ด้วยหรือว่ามันต้องเติมโกบักเยอะ โอเค ไม่มีคนคุยด้วยครับ ตัวนั้นก็ไม่มีอะไรเฮ้ย เผื่อมันอัปเดตไอ้ข้างล่างตรงนี้ มีอะไรไหมไม่มีว่ะ เนี่ยเผื่ออัปเดตประตูนี้เข้าได้อะไรเงี้ย เป็น เราคน เจออีกแล้วเจออีกแล้ว อ๋อเป็นห้องเปล่าๆก็คือ ไม่มีอะไร นี่ก็เข้าไม่ได้ ไม่เห็นมีอะไร ตรงนี้ก็จะนั่งได้ ตลอด โอเค ไปปิดอีเวนต์ตรงเฮ้ย ทำไมมันค้างที่46วิอ่ะ เฮ้ย ค้างอย่างนี้พี่ก็ฟาร์มยาวดีจ้า เฮ้ย สวยดิให้อ่ะเดี๋ยวเลยแล้วถ้าเราไปนี่อ๋อมันไม่ใช่จุดที่ฟาร์ม อ๋อ มันก็เลยค้าง ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเดี๋ยวขอไปดูก่อน มีคนตีบอส มีคนตีบอสไหม มีคนตีบอสอยู่นี่ว่า ถึงไม่มีบอสแล้วเนี่ย ฉันได้ skill ดาบไหม เฮ้ย ทำไมตีแรงจังวะ โอ้ยเฮ้ยคนโรคจิต คนโรคจิต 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 โอ้เช อย่าทำร้ายผม มันมาตีคนเลเวลน้อย ไม่สนใจคนเลเวลเยอะเลยเหรอ เราเป็นคนที่ต้องน่าสนใจขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่เราล่ออย่างนี้แล้วเพื่อนก็ตีได้อะ เลเวล ล่ออย่างนี้เราให้เพื่อนตีอะไรอย่างเงี้ย โอ้เจ็บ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 จังเลย นี่มันคือแผนนะ เหมือนว่ามันจะมีดอกเขียวหรือเปล่า เย็นเพื่อนมาช่วยเราก่อนเพื่อน ตายห่าเลย โอเค สู้ไม่ได้จบ เอาสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ชั้นที่3มา เดี๋ยว โอ้ย เนี่ย ชั้น3คือดินแดนบึงนะ เราจะไปพาดินแดนนั้นโคตรใหญ่อะ ชั้น3 ชั้นยามเยอะละ ชั้น3โคตรใหญ่อะ โอเค นี่ขอลองขึ้นไปดูบนนั้นก่อน สงสัยมันขึ้นได้ไหม อุ้ย อ้าว ถูก teleport กลับมา อุ้ย ลองล่อบอสใหม่แล้วเราก็ teleport แต่ไม่น่าหมด อ๋อเชฟ ติดต้นไม้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ชอบ จะตาย จะตาย ตาย จะตาย บอสมันติดอะไรวะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยว EP หน้าเราจะพาไปทัวร์ชั้น3หรือบึงกันนะครับ บึงโคลนใช่ไหมวะ แต่วันนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาบาย